คุณเคยสงสัยไหมว่าเงินคืนภาษีของคุณไปถึงไหนแล้ว วันนี้เช็คคืนภาษีง่ายๆ 3 นาทีมีมาบอกกัน วิธีการตรวจสอบภาษีขั้นตอนที่ 1ทำผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ใครที่เข้าสู่ระบบไปแล้วเนี่ยก็ต้องล็อกอินนะด้วย Digital ID หรือว่า RDID ก็ได้ตามที่คุณสะดวกเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเข้ามาเนี่ยก็ต้องกดลงทะเบียนซะก่อน จากนั้นเข้าไปกดเลือกข้อมูลปีภาษีนะแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูล ทีนี้คุณก็จะเห็นแล้วล่ะว่าระบบเนี่ยเขาจะแจ้งในเรื่องของภาษีของคุณ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจภาษีผ่านแอป RD Smart Tax ซึ่งจะต้องดาวน์โหลดแอปตัวนี้เนี่ยลงเครื่องแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยซะก่อนนะ โหลดได้จาก Play Store หรือไม่ก็ App Store แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ทีนี้เข้ามาแล้วเนี่ยจะมีเมนูตรวจสอบข้อมูลภาษี ให้คุณเลือกสถานะคืนเงินภาษี คุณจะเห็นข้อมูลทั้งหมดนะที่กรมสรรพากรเนี่ยเขาอยากให้คุณเห็น ก็จะมีทั้งวันที่เขาจะคืนเงิน วันที่เขาจะโอนแล้วก็บัญชีที่คุณรับเงินโอนนั่นเอง และขั้นตอนที่ 3 โทรสอบถาม call center หมายเลข 1161 ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเช็คผ่านเว็บไซต์ เช็คผ่านแอปก็แล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าการคืนเงินภาษีก็ยังช้าเกินไป แนะนำให้โทรสอบถามก็จะดีกว่านะ สายนี้บริการทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 8 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็น ก่อนโทรก็แนะนำให้คุณเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะ อย่างเช่น เลขบัตรประจำตัวผู้เสียภาษีเป็นต้น ทีนี้พอโทรไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะตรวจสอบสถานะการคืนภาษีให้คุณนะ และเขาก็จะแจ้งให้คุณทราบนั่นแหละว่าการคืนเงินภาษีของคุณเนี่ยมันอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว ซึ่งไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาอะไรนะ อย่างเช่นว่าข้อมูลที่ส่งไปมันผิดพลาด หรือขอคืนเงินมันล่าช้า เจ้าหน้าที่เนี่ยจะแนะนำวิธีแก้ไขให้คุณด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการที่จะเช็คภาษี แล้วก็สถานะการคืนเงินภาษีของตัวเองแบบง่ายๆนะ เข้าไปเช็คภาษีก็เพื่อไม่ให้พลาดนั่นแหละ ที่จะได้รับเงินคืนแล้วก็ไม่ให้เสียค่าปรับด้วย ก็สามารถจะทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้เลย หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะ